วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีคอลอสเซียมนะครับ ก็สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผมนะครับ ก็ติดเข้ารอบ สามสิบสอง คนนะครับ รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ ก็ตกใจมากนะครับ เพราะว่าตอนแรกนะครับ แพ้แบบเหลือใจสองดวงครับ ก็ไม่คิดว่าจะเข้ารอบนะครับ ก็ตอนท้ายๆนะครับ ดวงดีก็ได้ตำแหน่งดีนะครับ ก็ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูรีเพย์กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็เลือกมาสองแมตช์นะครับ ที่แชร์ไว้นะครับ ก็เป็นแมตช์ที่เจอ วี ไอ พี สูงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ คนแรกครับ ไม่รู้ชื่ออะไรครับ โคล่ามั้งครับ อ่านไม่ออกภาษาเวียดนามครับ แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งครับ ก็เป็นดิสโคทูครับ อ่านไม่ออกภาษาเวียดนามครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ ถามว่าเขาเก่งไหมนะครับ ก็เก่งพอตัวนะครับ แต่เห็นไหมครับ นี่ครับ วี ไอ พี สิบสาม นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ก็ตีแรงเหมือนกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โชคดีครับ อยู่ที่ location ดีครับ ทำให้เขายิงยากนะครับ นี่ ผมก็ยิงโดนหนึ่งนัดนะครับ นี่ครับ โอ้โห เราถึกกว่าเหรอ เราคือ วี เจ็ด เอง โห ก็พอตัวอยู่นะครับ เพราะว่าต้นเกมด้วยครับผมได้ทำฝึกม้านะครับ เวล สามร้อย แล้วก็ไปทำบันไดเวลสี่นะครับ ทำให้สัตว์เลี้ยงถึก เอ้ย ทำให้สัตว์ขี่ถึกขึ้นนะครับ นี่ ดูไม่ใช่ตีแรงอะไรมากนะครับ ดู นี่ครับ เขาตกแล้วครับ ทำให้เขาเสียเปรียบ ในตำแหน่งนะครับ นี่ครับ เขาต้องใช้ปีไอสร้อยมังกรนะครับ หัวใจมังกรในการขึ้นมานะครับ นี่ผมก็ยิงปกติก่อนนะครับคือถ้าใครคลิ ถ้าใครติดคลิกดีกว่านะครับ ก็จะได้เปรียบนะครับ นี่เขาพาวเลยครับ เขาเก็บกล่องไงครับทำให้เขาแบบ พลาดครับนี่ครับเห็นไหมครับ ทำให้เขาพลาด damage นะครับ ผมก็ ยิงปกตินะครับ เพื่อเคลียร์นะครับตัวเรชาโดนะครับ เพราะอยู่ในหมอกบางทีเราไม่เห็นนะครับว่ามันมีหรือไม่มีนะครับ รอบนี้ผมก็พาวครับอัดเต็มเลย
No place to run.
แล้วก็ที่แรงนะครับนี่ครับเก็บกล่องได้แล้วก็ได้เนี่ยครับมันจะมี buff รูปดาบนะครับอันนี้คือหลังจาก turn ห้าครับเป็น turn deathmatch นะครับก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้ชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแมตช์หนึ่งนะครับก็เป็นแมตช์แมตช์ที่สองนะครับ ก็จะให้ดูแค่สองแมตช์พอนะครับนี่ครับเดนนิสนะครับ ก็กิว สองกิวนี้นะครับก็เป็น กิวที่โหดนะครับ จริงที่หนึ่งตลอดเลยแต่ โอ้โหดูเขาชาร์จครับ โอ้โห เปิดมาก็ชาร์จเลยครับ ผมก็ไม่มีชำระด้วยครับ ผมก็ตีปกติครับนี่ แล้วผมก็ได้ turn ต่อนะครับนี่เพราะว่าเขาชาร์จนะครับทำให้เขาเสีย turn นะครับ ผมก็ตีปกตินะครับนี่แล้วก็คลิกอีกครับทำให้ผมได้ เรชาโดนะครับ มาปกป้องนะครับเขาไม่สามารถยิงได้ครับถ้าเขายิงครับคือโดน damage แรงแน่ๆครับนัดแรกครับนี่ นี่เห็นไหม ว่าแล้วทำไม ชนะเฉย ผมก็เคาะปกตินะครับ นี่ครับเขาก็ตกนะครับโดนแค่นัดเดียว นี่ครับเขาพาวเลยนะครับเขาตัดสินใจนะครับว่า เราต้องตายแน่ๆนะครับแต่ ผลสรุปว่าครับไม่ตายครับเพราะว่าตัวหมีนะครับไม่ได้มี damage ขนาดนั้นนะครับถามว่าแรงไหมหมีครับแรงครับแต่ ด้วยสัตว์เลี้ยงที่ผมพานะครับเป็นภูตเขียวครับเป็นธาตุลมครับซึ่งชนะธาตุดินนะครับแล้วผมก็ทำชำระธาตุตันแล้วนะครับ ทำให้ เอ่อดินนะครับตี ไม่แรงนะ
No place to run.
ครับ นี่ แต่ผมก็พาวครับนี่ครับ แค่หนึ่งชาร์จนะครับนี่ เขาโดน damage จากตรงนั้นด้วยครับที่โดนสะท้อนนะครับ ก็ชนะไปครับแบบงงๆ ก็ให้ดูแค่สองแมตช์นี้นะครับ แล้วก็อีก สามสี่ แมตช์นะครับ ก็คนในกิลด์นะครับ ก็ไม่อยากจะเอามาแชร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียมารยาทนะครับ เพราะผมเคยโดนแล้วนะครับ คือบางครั้งนะครับ เราเจอคนในกิลด์หรือเจอใครนะครับ บางครั้งเราสงสัยใน damage หรือสงสัยในการยิงต่างๆนะครับ เราก็แค่แชร์คลิปนะครับ เพื่อจะดู replay นะครับ แต่บางครั้งก็โดนด่านะครับ ผมเคยโดนแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยแชร์คลิปเกี่ยวกับคนในกิลด์เลยนะครับ ก็ก็เขาคิดว่าเราซ้ำเติมเขานะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ สำหรับผมคือการดูย้อนหลังนะครับ เพราะบางครั้งเราไม่ได้ดูครับ เหมือนผมบางครั้งเล่นครับ ก็ปล่อย auto บ้างครับ ก็เล่นแล้วไปทำอะไรอื่นบ้างครับ ก็ทำให้ไม่เห็น damage หรืออะไรต่างๆครับ ที่อาจจะชนะหรือแพ้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันครับกับ replay match คอลอสเซียมนะครับ ก็ เอส หนึ่ง นะครับ ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพลังต่อสู้ครับนี่ครับ สี่แสนเก้า นี่ครับคนนี้หัวกิวครับบทวุฒิ สี่แสนเจ็ด สี่แสนเจ็ด ตึงๆครับ นี่โอ้ยคนนี้ก็ติดครับนี่ครับ พี่ใหม่นะครับ อันนี้ ไอ ดี พี่ใหม่ ตอนนี้เขาขายไปแล้วนะครับ ก็โหดอยู่นะครับ นี่ครับวุฒอีกคนนึงครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ไงเราชนะคนนี้ไง โอ้โห เหลือจะเชื่อ นี่ไง เหลือจะเชื่อ ชนะแบบงงๆครับ มีใครอีกครับที่อีกชื่อหนึ่ง ไม่มี น่าจะสามแสนแปดนะครับ คน คนแรกนะครับ เพราะว่าในนี้ไม่เห็นนะครับ นี่ ก็ตรงนี้นะครับ ใครสี่แสนขึ้นก็จะติดท็อปห้าสิบนะครับ ในส่วนของโซนหนึ่งนะครับ ถ้าทั้งหมดนะครับ นี่ก็พอๆกันนะครับ โอ้ คนนี้ก็โหดนะครับ ที่คนนี้ดูครับ วี ไอ พี อะไรครับ นี่ครับ วี สี่ ครับ อืม ดูครับ วี สี่ พลังสี่แสนนะครับ คนนี้เก่งนะครับ ผมบอกเลย อยู่กิลด์ Underworld นะครับ เขาใช้สัตว์เลี้ยงเป็นนี่ครับ พูดเขียว อาวุธก็เป็นดาบบวกห้าเองครับ นี่ม้าจัดฝูงก็สิบแปดดาวนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ฝูงส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีนี่ครับ เปียโกะครับ แล้วก็ตัวธาตุน้ำอาโปครับ ล็อก แล้วก็ ฟอร์ตี้นะครับ ธาตุไฟก็ประมาณนี้นะ ธาตุดิน นี่ครับ ธาตุดินตามนี้ก็ได้นะครับ สิบ สิบแปดดาวนะครับ นี่ธาตุลม อนาคต เกนบุน่าจะไปอยู่ลมนะครับ ขอจบคลิปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ทำดึกๆนะครับ อาจจะลงคลิปช้านะครับ เพราะว่าที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาบ้านตลอดนะครับ ทำให้ผมทำคลิปในช่วงกลางวันไม่ได้นะครับ